มาอีกหนึ่งคดีร้อนนะคะ กรณีดาราสาวไต้หวันที่บอกว่าถูกตำรวจเรียกเงินเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ถ้าเราติดตามข่าวเนี่ยโดยเฉพาะจากทางคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็มีการเปิดภาพใน Facebook ยืนอยู่ข้างๆกับคุณสกายเป็นคนสิงคโปร์นะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มของดาราสาวชาวไต้หวัน คนที่ยอมรับว่าเป็นคนจ่ายเงิน 27,000 บาทให้กับตำรวจ อันนี้คือสิ่งภาพที่เราได้เห็นเมื่อวานนี้
ครับ
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราได้ฟังเนื้อหา
อืม
ที่คุณชูวิทย์พาเจ้าตัวมาแถลงเลยนะคะ
ไม่ได้มาแค่ภาพละอันนี้มาพาตัวเป็นๆมาให้นักข่าวเจอเลยนี่
ใช่ นี่ค่ะ มาแถลงข่าวเลยนะคะ คือเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขานี่แหละที่เป็นคนจ่ายเงินจริงๆ 27,000 บาทให้กับเจ้าหน้าที่
อืม
คือก็มีการพูดคุยกันในระหว่างที่โดนตรวจที่ด่านด้วยแต่ว่าเนื้อหามีอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะคะ
ครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เลยเนี่ยช่วงเริ่มต้นที่คุณชูวิทย์พามิสเตอร์สกายมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชนที่โรงแรมเดวิสเนี่ยนะคะ คุณชูวิทย์มาพร้อมนี่ค่ะ
ปี๊บเหรอฮะ
ปี๊บค่ะ
อ๋อแล้วตีด้วยตีปี๊บเลยอืม
ใช่ ใช่ นี่ค่ะ คือเราจะเห็นว่าเวลาที่คุณชูวิทย์มาแถลงข่าวเนี่ยก็จะมีแบบการสร้างสีสันแบบนี้เนี่ย
มีกิมมิกมา
มีกิมมิกมาอย่างวันนี้
คราวที่แล้วมีไฟสองทางมีตะเกียงมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือปี๊บเนี่ยบอกว่าเอามาให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ไม่ยอมรับว่าลูกน้องมีพฤติการเรียกเงินจากนักท่องเที่ยวจริงเนี่ยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีการเปิดตัวท่านนี้ค่ะมิสเตอร์สกายนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ทางมิสเตอร์สกายก็เล่าถึงวันเกิดเหตุยืนยันว่าถูกด่านของสน.ห้วยขวางเนี่ยเรียกตรวจหาวีซ่าทีนี้พอเจ้าหน้าที่เรียกตรวจหาวีซ่าเขาก็บอกว่าเขาก็แย้งไปว่าเอ้ยมาจากสิงคโปร์นะอยู่ไม่เกิน30วันเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้วีซ่า
อืม ฟรีวีซ่าอืม
ใช่จากนั้นตำรวจจึงบอกว่าแต่คุณมีบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งผิดกฎหมาย
อืม
กรณีแบบนี้จะต้องไปโรงพักเขาบอกว่าเขามาอย่างเงี้ยเขาก็พอฟังแบบนี้มันก็ต้องเริ่มกลัวเนาะมาในแบบเป็นนักท่องเที่ยวพอบอกเดี๋ยวต้องไปโรงพักก็เลยเริ่มกลัวก็เลยถามตำรวจกลับไปว่าเอ้าแล้วมันผิดกฎหมายได้ยังไงเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็ซื้อจากร้านที่ขายในไทย
ครับ อืม ครับ คือคุณสกายวันนี้เขาบอกว่าเขาซื้อจากไหนรู้ไหมคุณผู้ชมตลาดห้วยขวางตลาดของท้องที่ที่มาจับเขานี่แหละ ตลาดท้องที่นี้เลยมันก็เลยทำให้คนเกิดคำถามตอนที่ฟัง
ว่าเขาผิดยังไง
คุณสกายพูดว่าอ้าวแล้วนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่รู้เพราะเห็นวางขายอยู่ในพื้นที่ของท่านน่ะถ้ามันผิดกฎหมายทำไมท่านไม่ไปจับตั้งแต่ร้านที่เขาขายอ่ะ
ก็นึกว่าซื้อได้ ใช่เพราะฉะนั้นคือคุณสกายเลยบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันผิดน่ะ
แล้วคุณสกายพูดด้วยนะว่าก็ขนาดเห็นว่ากัญชามันน่าจะร้ายแรงกว่าก็ยังถูกกฎหมายเลยเขาก็เลยไม่รู้ว่าบุหรี่ที่ขายอยู่ในตลาดห้วยขวางเนี่ยมันผิดกฎหมายด้วยหรอบุหรี่ไฟฟ้าเขาบอกเขาเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่รู้
ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่ไปโรงพัก
เออ
ก็แน่นอนก็กลัวนะคะจึงไปถามตำรวจนอกเครื่องแบบนายหนึ่งก่อนที่จะเดินมาแจ้งว่าก็ถ้าไม่จ่ายค่าปรับก็ต้องติดคุก
กลัวสิอืม อืม อืม
แล้วก็บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้า3เครื่องต้องจ่ายเครื่องละ 8,000
ก็ตก24,000
ถูกต้องแล้วบวกกับไม่มีพาสปอร์ตอีก
อ่า อืม
3,000 24,000 บวก 3,000 ก็เป็น
27,000 อ๋อ
27,000บาท เหลือเงินติดตัวอยู่ 3,000 บาท แล้วก็บอกว่าถูกถ่ายรูปพร้อมบุหรี่ไฟฟ้าที่ด่าน
ครับ
เดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนที่คุณสกายออกมาแถลงข่าววันนี้ค่ะ
ก็ถามว่าเธอรู้กฎหมายคืออะไร แล้วก็บอกโอเควีซ่า I ไม่ยอมนะถ้าเธอบอกบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย then ทำไมที่ตลาดขายได้
คุณซื้อที่ไหน
I ซื้อที่ห้วยขวางเทเรสก็มี
ที่ห้วยขวาง
ที่ห้วยขวางมีร้านเปิด ขายบุหรี่ไฟฟ้า
ขายโดยทั่วไป
ใช่ then ทุกคนก็ใช้อยู่ then ไม่มีใคร บอก I ว่า
ผิดกฎหมาย
บุหรี่ผิดกฎหมาย
เพราะขายได้ทั่วไป
ใช่ก็เหมือน กัญชาก็เปิดร้านขายแล้วก็
กัญชายังถูกกฎหมาย
ใช่ แล้วก็คิดว่าทำไมบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
เนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในอย่างที่เขาก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่าตำรวจที่รับเงินอันนี้คือสิ่งที่คุณสกายแถลงนะ
ครับ
คุณสกายเนี่ยบอกว่าตำรวจที่รับเงินไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มหลังจากที่รับเงินไปแล้วก็เก็บเงินไว้กับตัวซึ่งคุณสกายบอกว่าตรงนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องที่ติดตัวของตำรวจก็ไม่มี จุดอื่นๆตัวเองก็ไม่ได้สังเกตว่ามีหรือเปล่ากล้องเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยใจคืออยากจะออกจากตรงจุดนั้นมากแล้ว
อืม เอออืม
คือแบบอยากจะไปแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะพลตำรวจตรีอัชยนต์ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะพนักงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 1ก็เข้าไปเนี่ยค่ะสอบปากคำมิสเตอร์สกายซึ่งเป็นพยานคนสำคัญในคดีนี้นะคะซึ่งคาดว่าถ้าหากสอบปากคำเสร็จเนี่ยน่าจะมีการให้รายละเอียดหลังจากที่มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ครับ